ปรสิตกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในน้ำแล้วก็สามารถติดต่อมาสู่คนเราได้นะครับ ก็คือพยาธิใบไม้เลือด แต่ก็มีพยาธิใบไม้เลือดของสัตว์นะฮะที่ติดต่อมาสู่คนเรา แต่ว่าไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ พยาธิชนิดนี้ที่เห็นนี้ก็คือระยะเซอร์คาเรียนะครับ จะอยู่ที่หอยที่มีลักษณะสีดำๆนะครับ เล็กๆ รูปร่างก็จะเหมือนคล้ายๆกับเลขหนึ่งไทยนะครับ สีดำๆชาวบ้านก็จะเรียก หอยคันนะฮะ โดยตัวอ่อนของพยาธิระยะเซอร์คาเรียก็จะอยู่ในหอยนี้นะครับ เมื่อคนเราเองเนี่ยไปว่ายน้ำหรือทำงาน อย่างเช่นทำนาหรือจับปลานะครับในแหล่งน้ำที่มีหอยคันเนี่ยตัวพยาธิเองก็จะไชออกมานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีความสามารถในการที่จะไชเข้าผ่านผิวหนังคนเราได้นะครับ แต่ด้วยความที่พยาธิชนิดนี้เนี่ยเขาเป็นพยาธิใบไม้เลือดของสัตว์เนาะก็ไม่สามารถเจริญเติบโตในคนเราได้นะครับ พอใช้เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นตุ่มแบบนี้แหละนะครับ เนื่องจากว่าผู้ป่วยบางรายเองก็จะแพ้นะครับ ส่วนตัวพยาธิเองอยู่ได้สักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เขาก็ตายนะฮะก็ถ้าหากว่าท่านไปสัมผัสแหล่งน้ำก็แล้วเกิดตุ่มแบบนี้ก็ไปพบแพทย์ได้นะครับ ถ้าหากว่ากรณีมีการติดเชื้ออย่างรุนแรงครับ